กรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว เอางัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสีย แดงอยู่ซ้ายนะครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา สองเขาเนื้อตัวใกล้กันครับ โอ้ยโอ้ยแดงจุกมาแดงจะทอแดงจะทอแดงจะทอ ยังมาถึงครับยังมาถึง โอ้ยตัวดำนี่จี้ปลายยอดดีครับจี้ปลายยอดคมไว้ ตัวแดงนี่โคโหนดบุญมีทวีทรัพย์นะครับหรือว่าบุญเติม จากโคขวัญใจมาดามขวัญ ส่วนหอมนะครับ พบกับฝ่ายน้ำเงินโหนดยอดภูผายอดมีชัย หรือว่าปลาทูนะครับ ค่ายปางป่วย ปางเปย ราคาอยู่แดงครับแดงจุกไป แดงจุกไปแดงจุกไป เอ้ย ดำนี่ตั้งเข่าดีนะครับเอ้ยดำเกียร์ไป เอ้ยแดงนี่เต้นหาข้างนะครับแดงนี่เต้นนะครับโอ้ยจับหลังเขาไว้ครับ ล็อกหลังเขาไว้จุกไว้นะครับจับบิดในแอลลั่นเลยเนอะยี่เนอะ จับบิดในแอลลั่นเลยนะครับ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง เฮ้ยแดงทอดไปแดงทอดแดงทอดแดงทอดยังนะครับยังดำนี่เลี้ยวดีนะครับเลี้ยวดีไอ้แดงจุกไป แดงจุกไปแดงจุกไป แดงจุกไป แดงจะท่อแดงจะท่อ ตัวดำพิงไว้นะครับตัวดำพิงไว้ เอ้ยไปหารั่วแล้วครับ โอ้ย หลุมลึกนะหลุมลึก ไปจนกันในน้ำมันครับพากันไปเล่นน้ำ แดงจุกไป แดงจุกแดงผ้าแดงจุกแดงผ้า ผ่าคางดีนะครับตัวแดงนี่ เอ้ยแดงจุกไป แดงเข้าไป โอ้ขับคอดีครับตัวแดงขับคอไว้ แดงขับคอดันเอ้ยดำดันออกมาโอ้ยโอ้แดงเข้าไปไปแล้ว ดีดข้างดีดข้างกลับมาสู้ต่อครับดีดข้างกลับมาสู้ต่อ โอ้บกหัวข้างครับตัวดำนี่บกหัวข้าง ประเภทห่อเหินเดินอากาศครับ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง บกหัวข้างบกหัวข้างตัวดำนี่ เอ้ยดำจี้ไป เอ้ย โอ้ยดำคมไปแดงกันไป แดงจุกไว้แดงจุกไว้ แดงจุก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 จะต้านไหวก็ตัวดำนี่ จะต้านไหวก็ตัวดำ แดงคมมาแดงจะท่อแดงท่อแดงท่อแดงท่อไปแล้ว แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว ต้านบายูนะครับต้านบายูต้านบายู เอาครับมาเข้าครับ เข้ามาเข้ามายังมายอมได้ยังมายอมได้ อ้าวต่อหัวต่อเข่าครับไอ้แดงจุกไป ดำเลี้ยวมา บักกัวข้างนะครับบักกัวข้างบักกัวข้างตัวดำนี่ ดิดข้างไปสองรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเนอะมี ไม่ติดลังกาโชว์นะ หัวเรือเรือนะครับหัวเรือเรือนี่โดนทอล่มได้นะครับเฮ้ยแดงจุกไว้ โอ้บ้าทอนะ ตัวแดงนี่บ้าทอนะครับ ตัวไทยนี่ แดงจับเขาไว้ แดงจับไว้ แดงจี้ไปครับเลยแดงจุกไว้ ดำกับพิงไว้ครับดำพิงไว้ เฮ้ยบกหัวข้างแล้วเนอะดำบกหัวข้างแล้วเนอะ บกหัวข้างแล้วเนอะ เฮ้ยแดงจี้ไปแดงท่อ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 โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เจ็บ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 
ตัวโพน้ำเงิน
แดงได้เป็นเดียวอีกครั้งแดงได้เป็นเดียวอีกครั้ง ท่านมาอยู่นะครับท่านมาอยู่เอ้าหอข้างนักตัวแดงนี่ เข้าก็ น่าจะมีปัญหานะครับ มาสู้หน้าเรามาสู้หน้า สิงคอหาลำไป นะ มาสู้หน้าเรามาสู้หน้า เจ็บนะครับเจ็บเจ็บ จุกนะครับ <laughs> อ้าวแดงชนะเลยครับแดงชนะเลย6 นาทีนะครับ6 นาที